สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หลิว มนัสวีโผล่คอมเมนต์กลางไอจีอ้น สราวุธหลังเผยสัมพันธ์ล่าสุด เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานจากวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดหล่ออ้น สราวุธมาศทองที่เคยโด่งดังมากแต่ปัจจุบันเราอาจไม่ค่อยได้เห็นผลงานของอ้น สราวุธกันสักเท่าไหร่ซึ่งต้องบอกเลยว่าอ้น สราวุธนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีมือการแสดงและมีผลงานสร้างชื่อคือละครเรื่องน้ำใสใจจริงเรียกได้ว่าเอาอยู่ทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือตัวร้ายและไม่นานมานี้ทางด้านของนักแสดงหนุ่มชื่อดังอ้น สราวุธเปิดตัวหลิว มนัสวีพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่างั้นเปิดตัวเลยละกันสาวสวยรุ่นใหญ่มีสไตล์ที่อ้น สราวุธหลงรักมานานหลายปีซึ่งหลายๆคนต่างพากันสงสัยว่าทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกันจริงๆหรือแค่โพสต์ขำๆล่าสุดทางด้านอ้น สราวุธเคลียร์ชัดข่าวคบหลิว มนัสวีโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่าความรักมันสวยงามในหลากหลายรูปแบบถ้าคุณเชื่อเหมือนที่เราเชื่อความรักที่ดีไม่ได้จำกัดอยู่ในกรอบของแค่คำว่าแฟนตามที่เป็นข่าวเพียงเท่านั้นระยะเวลาที่ยาวนานเป็นเครื่องยืนยันและพิสูจน์มิตรภาพของเพื่อนดีได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ไม่ได้ผูกติดใกล้ชิดกันด้วยระยะทางหรือความถี่แต่เพื่อนรัก แฮชแท็ก เจอเมื่อไรก็ต่อติดจริงไหมครับหลิวสนิทกับผมตั้งแต่งานละครแฮชแท็กน้ำใสใจจริงทางช่องสามเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วหลิวเป็นคนน่ารักไม่เคยเปลี่ยนเรายังเป็นกำลังใจให้กันเสมอและต่อไปในทุกเรื่องยากๆของชีวิตที่เราต่างต้องเจอขอบคุณสำหรับคำอวยพรที่หลายคนตามจากข่าวเรื่องเราเป็นแฟนกันอ่านจากผมดูคลิปตรงนี้แล้วน่าจะเคลียร์นะครับซึ่งงานนี้ทางด้านหลิว มนัสวีโผล่คอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของอ้น สราวุธเอาไว้ว่า always พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจโดยทางด้านอ้น สราวุธตอบกลับหลิว มนัสวีด้วยอีโมจิรูปส่งจุ๊บกลับด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ